สงสัยเมษาจะหลง <laughs> จะหลงสนเมษา สิ้นสุดเมษายังไม่ถึงกับสิ้นสุด มาอีกแล้ว เป็นหิมะเปียก เป็นหิมะเปียกก่อน พอแบบโปรยปรายถนนพอแบบฉ่ำๆอะ <laughs> กลายเป็นฝนเฉยเลยอะ สุดยอดมากเลย ปีนี้มันเป็นปีแบบ ปีแห่งการเปลี่ยนแปลง พฤษภาจะกลางเดือนแล้วเนาะ ยังแบบ อากาศของเดือนเมษายังปะปนเข้ามาในพฤษภา ที่จริงอะพฤษภาเนี่ยคือเป็นเดือนที่เริ่มแล้วนะ เริ่มที่แบบทุกอย่างเริ่มเปลี่ยนแปลง เริ่มที่แบบ มีอะไรหลายๆอย่างที่กลับเข้าสู่สภาพของหน้าร้อนแบบเป็นทางการอิหยังประมาณเนี้ย แต่ปีนี้แปลก แล้วที่มันแปลกยิ่งไปกว่าแปลกก็คือความหนาว ความหนาวที่บ่เคยแบบ บ่เคยจากไปไสเลยอะ ไม่เคยไปไหนเลย บ่หนีป๋ากันเลย <laughs> บ่หนีป๋ากันเลยอะ ที่แรกมันเป็นหิมะนะ เป็นหิมะ เป็นหิมะ หิมะหรือลูกเห็บ เรียกถูกไหมเนี่ย หิมะหรือลูกเห็บ มันยังหลงเหลืออยู่ มันเป็นหิมะหรือมันเป็นลูกเห็บ เป็นลูกเห็บ เป็นหิมะ ไม่แน่ใจ เป็นลูกเห็บแหละ ขาวๆ เต็มพื้นเลย บรรยากาศตอนบ่ายแก่ๆ <laughs> 4 โมงเกือบ 5 โมง 5 โมงแลง ประมาณนี้เลย ก็จะแบบเนี้ย ท้องฟ้าก็จะแบบนี้แหละ ครึ้มๆ อึมครึ้ม จั่งซี้ ฝนเป็นตาตกอยู่ตลอดเวลา ดูซิวันนี้จะมีรุ้งมากินน้ำไหม ต้องติดตามแล้วล่ะ